ก็ได้นะครับ ในช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ได้รักษาใจของเราให้ผ่องใส ลำดับต่อไป ผู้บูชาพระรัตนตรัยในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นครับ ลำดับต่อไป สาธุ โตภะคะวะตาธัมโมโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มาโบราณกาล ดังนั้นขอเรียนอาเรตุ
อัชเวอัชตักเค
อัฏฐตักเค
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะ
วิวัจจันตุสั
และเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้ใส่บาตรโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ การใส่บาตรทุกครั้งของเราก็จะเป็นการสร้างบุญบารมีนะแด่พระภิกษุสงฆ์ที่มารับบาตรในวันนี้ด้วยค่ะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ หลังจากตักบาตรเคารพต่อพระรัตนตรัยนะคะ
ครับ อานิสงส์ของการนั่งลงแล้วก็
ได้นะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ตลอดเส้นทางตรงฟุตบาทนะคะ ฝั่งซ้ายมือพระประธาน เรามาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพในการถวาย
ดังนั้นช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านนะครับ นั่งลงใส่บาตรแล้วก็ทำใจของเราให้เลื่อมใส ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ธรรมะพระสงฆ์ครับ
ค่ะและนอกจากที่พวกเราจะได้เตรียมข้าวสารอาหารแห้งมาตักไม่ไปไหนค่ะ ติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ ปัจจัยเงินตราที่มีอยู่ในบนโลกมนุษย์ไม่สามารถนำกลับไปใช้ได้หลัง
แรงใจช่วยครูใต้และพิธีกรรมที่สำคัญที่อยากให้ทุกท่านได้ร่วมกันจริงๆนะครับนั่นก็คือพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชนในเหตุการณ์ความไม่สงบ4จังหวัดชายแดนภาคใต้
ดีขึ้นหลังจากละโลกนี้ไปแล้ว ซึ่งเป็นชีวิตหลังความตายนั้นเป็นชีวิตที่ยาวนาน นับไม่ถ้วนเลยนะคะ เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
เราต้องรีบสั่งสมบุญเป็นเสบียงติดตัวไปใช้ในภพชาติเบื้องหน้าซึ่ง
ครับเรียนเชิญนะครับให้อยู่ร่วมกิจกรรมภาคสายโดยพร้อมเพรียงกันเลยเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่สร้างบารมีครับคือเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ในการรักษาพระพุทธศาสนา บุญใดก็ตามครับที่ท่านได้ตั้งใจรักษาพระศาสนาเอาไว้ บุญนั้น
ทำบุญกับเนื้อนาบุญแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะ ก็กราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปได้เวียนรับบาตรหลาย
ครับ ได้ตักบาตรแด่คณะสงฆ์นะครับ ทุกๆรูปตั้งใจครับที่วันนี้จะเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเราทุกๆคน แล้วก็สำหรับท่านใดตักบาตรเสร็จแล้วครับบริเวณสองข้างทางนะครับสองข้างทางเราก็จะเห็นมีต้นไม้อัศจรรย์ครับ เป็นต้นไม้เงิน
นำไปติดตัวใช้ข้ามภพข้ามชาติ
ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ถ้าเราเสียบต้นผ้าป่า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ถัดไปนั่นก็คือพระศรีอริยเมตไตรนั่นเอง ต้นไม้นี้เป็นต้นไม้อัศจรรย์ครับ เป็นต้นไม้ที่ว่าชาวเมืองหรือว่าชาวบ้านหรือ